เธอสวยที่สุดตอนใส่กระโปรงสวยที่สุดตอนแก้มแดงๆไม่ว่ากระซิบหรือว่าตะโกนทำใจฉันเต้นแรงๆกระเป๋าเธอใบละร้อยไม่ต้องสะพายเช็คเช่นแพงๆแต่เธอกลับโดดเด่นกว่าคนอื่นไม่ว่าตอนเดินหรือเต้นแรงๆเพราะครั้งแรกที่เจอหน้าฉันไม่สามารถประเมินค่าอยากให้เธอทราบภาพที่ฉันละเมอว่าเพราะฉันเปลี่ยนไปจากเดิมมากลองเก็บไปคิดหากเธอว่าฉันไม่ศรัทธาในความรักแต่กลับศรัทธาในเธอมากเธอร้อนแรงกว่าปาปริก้าร้อนแรงกว่าลาซิโน because you are my Salina จะเหมือนกับเห็ดในมาริโอจะเพิ่มพลังเหมือนซาดิว่าจะแข็งแรงเหมือนมาการิโตจะชอบ smoke มาการิต้าถึงแม้เธอใส่แค่คาซิโอแต่ว่าเธอก็ยังคงงามที่สุดในแดนสยามบททดสอบชีวิตอาจทำให้เธอระแวงสนามอย่าระแวงกันใช้ชีวิตลองคิดใช้แรงประสานด้วยการดับฉันไปในชีวิตให้ฉันเป็นคนดูแลและสารถึงแม้ไม่ไหวกันนานที่ฉันต้องติดในบ่วงเดิมแล้วก็ไม่ว่ายังไงก็ตามฉันก็ยังคงเป็นห่วงเธอ
บอกตอน